ครับสวัสดีครับผมคำสาสืบวงครับอ่าบ้านหนองหัวสร้างอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ก็จะพาพี่น้องมาส้มกล้วยครับกล้วยหอมทองครับกล้วยหอมทองที่ผมปลูกซับกับทุเรียนครับ ในในนี้จะมีทุเรียน ก็จะมีกล้วยหอมทองก็จะมีคาเหลืองครับผมก็จะปลูกตามภาพนี่แหละครับเออ ผมที่ที่ผมใช้ เอ่อ ที่ผมปลูกเนี่ยคือเอาดินจากสา มาถมทีผมทีอยู่สามสามไร่ครับก็มีทุเรียนอยู่ร้อยต้น ก็มีกล้วยอยู่ สองร้อยกว่าต้นครับกล้วยนี่ ก็มีคาหลายเงาครับคาหลายร้อยเงาอยู่ครับสองสามร้อยเงาครับคาเหลืองครับตัวนี้ผมก็ได้มาปลูก ก็บ่คิดว่ามันจะ ออกมาได้งามได้สวยได้ดีแบบนี้ครับก็เนื่องจากว่าตัวที่เฮ็ดให้มันดีเฮ็ดให้มันงามก็คือยูโอนิกนะครับ ยูโอนิกซอยปรับสภาพดินเพราะว่าดินผมเอามาเนี่ยมันเป็นดินทรายครับ ดินดินดินบ่บ่หนาเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ดินทรายขุดจากสามาถมแล้วก็มาปลูกแต่ว่าผมใส่ตัวนี้ซอยครับก็คือยูโอนิกเป็นตัวซอยให้พืชเฮาได้งามได้สวยได้ดีขึ้นยอดจะออกตลอดครับให้สังเกตเบิ่งกล้วยครับ เบิ่งสีกล้วยครับสีกล้วยแล้วก็นอกกล้วยครับเป็นนี่ผมขายไปแล้ว ร้อยสองร้อยนอละครับนี่คือคือกล้วยในช่วงนี้ผมขายไปแล้วสองร้อยกว่านอแล้วสองร้อยสามร้อยกว่านอแล้วครับ เออนี่ก็คือกล้วยบาดนี้หากว่าพี่น้องเฮา อยากได้นอกกล้วย หรือว่าอยาก อยากดู อยากส้ม อ่าอยากดูอยากส้มนะครับเอ่อสวนของผมก็ ก็จะมีกล้วยครับอยากดูอยากส้มครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาโทรหาศูนย์ แปดเจ็ดเก้าหกหนึ่งศูนย์ห้าสองหนึ่งครับนี่คือเบอร์โทรอยากให้พี่น้องติดตามสอบถามครับอยากได้นอกกล้วยหรือว่าอยากมาดูพื้นที่ว่ามันแมนจริงบ่แมนจริงว่า กลางทุ่งนานี่คืออยู่กลางทุ่งนาครับเอออยู่กลางทุ่งนานะครับสวนนี่สวนกลางทุ่งนา ครับดินกับดินเอาออกจากสาครับมาถมทีครับแต่ว่าตัวจะทำให้ดินดีคือตัวนี้ครับ เป็นพระเอกในสวนของผมครับคือพระเอกเลยในสวนของผมนี่ ตัวนี้แหละที่ทำให้พืชของผม กล้วย ทุเรียนผมไปตลอดเนี่ยตลอดนี่สังเกตเบิ่งว่ากล้วยหอมทองนะครับ รสชาตินี่หวานหอมดีครับสมซื่ออยู่ครับนี่ก็หากว่า อยากได้ก็ติดตามต่อเดียวนี่เจ็ดสิบกว่าเครือแล้วครับ กล้วยเจ็ดสิบกว่าเครือแล้วครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาอ่าติดตามในตอนต่อไปครับมื้อนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ